อายุ สามสิบ เดือน ทักษะ พูดโต้ตอบเป็นวลีที่ประกอบด้วยคำสามคำติดต่อกัน ได้อย่างน้อยสี่ความหมาย ขั้นตอน วิธีประเมิน ผู้ประเมิน สังเกตขณะทดสอบทักษะต่างๆ หรือถามจากพ่อแม่ ผู้ปกครอง
คุณแม่คะ น้องเหนือพูดติดต่อกันได้กี่คำแล้วคะ ลองยกตัวอย่างให้ครูผึ้งฟังหน่อยค่ะ
อ๋อน้องพูดได้ประมาณสามคำติดต่อกันค่ะเช่นเอ่อขอน้ำอีกน้ำหมดแล้วไม่เอาน้ำแล้วก็ขอนมอีกค่ะ
เกณฑ์ผ่าน เด็กพูดวลีที่ประกอบด้วยคำสามคำติดต่อกัน ได้อย่างน้อยสี่ความหมาย เช่น ขอน้ำอีก
ขอน้ำอีก
น้ำหมดแล้ว
น้ำหมดแล้ว
ไม่เอาน้ำ
ไม่น้ำ
ขอนมอีก
เอาน้ำอีก